สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูร้านเสื้อผ้านะคะ เห็นไหมคะ นี่คือเป็นเสื้อผ้าของหน้าหนาวของผู้ชายนะคะ นี่เดี๋ยวทุกคนดูนะคะ รองเท้า นี่ร้านเพิ่งเปิดใหม่นะคะ ร้านเพิ่งเปิดใหม่นะคะทุกคน เป็นที่ชุดทำงานทุกอย่าง เห็นไหมคะ เป็นร้านที่สวย เพิ่งเปิดแต่ก่อนเป็นร้านดอกไม้นะคะ เป็นร้านดอกไม้นะคะ ตรงนี้ก็ถ้าเราซื้อของนะคะ เราก็สามารถเข้ามาตรงนี้ได้นะคะ มาผลัดเปลี่ยนได้นะคะ นี่คือรองเท้าที่ฮอลแลนด์นะคะ ทุกคนให้ดูนะคะ นี่เป็นรองเท้าที่ทำด้วยไม้นะคะ ให้ทุกคนดู สวยเก๋ไหมนี่ทำด้วยไม้นะคะ สวยงามมากเลย เห็นไหมคะ น่ารักนะคะ น่ารัก มีทุกไซส์นะคะ มีถึงเบอร์50นะคะ มีทุกเบอร์นะคะ ตั้งแต่เล็กยันเดี๋ยวทุกคนดูนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็ลงมาข้างล่างนะคะ ลงมาท่อนข้างล่างนะคะ นี่เห็นไหมคะ แล้วก็จะมามันเล็กสุดนะคะ <laughs> ดูความน่ารัก ดูความน่ารักของรองเท้านะคะ เห็นไหมคะ นี่ใหญ่สุดนะคะ นี่ใหญ่สุดนะคะ ทุกคน นี่ใหญ่สุดนะคะ ให้ทุกคนดูนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ นี่ อันนี้เบอร์45นะคะ เบอร์45นะคะ อันนี้เบอร์45นะคะ ทุกคน สวยมากเลยให้ทุกคนดูนะคะ นี่ น่ารักเก๋ไก๋นะคะ นี่ก็จะมีเสื้อกันหนาว เดี๋ยวทุกคนดูนะคะเนี่ยน่ารักมากเลยนะคะ มีรองเท้าใส่ในบ้านนะคะ ทุกคน รองเท้าใส่ในบ้านนะคะ นี่รองเท้าใส่ในบ้านนะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ตรงเนี้ยเขาเพิ่งเปิดร้านนะคะ ทุกคนอือฮึนี่ก็เป็นโซนของเพิ่งเปิดได้2วันนะคะเปิดได้2วันนะคะ เดี๋ยวทุกคนดูนะคะ แต่ก่อนจะเป็นร้านดอกไม้นะคะ เนี่ยนี่ก็เป็นเสื้อฝนนะคะ เป็นเสื้อฝนเสื้อหนาวนะคะ ทุกคน ครั้งแรกที่เข้านะ ครั้งแรกที่เข้านะคะ นี่ก็เสื้อหนาวนะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งโอ้โห นิ่มมากเลย นิ่มมากเลยนะคะ ทุกคน อ๋อครั้งแรกนะคะที่เข้ามานะคะ นี่ อันนี้ที่ผ้าพันคอนะคะ ผ้าพันคอ พอหน้าหนาวแล้วทุกคนก็จะเริ่มหาของใช้แบบหน้าหนาวนะคะ นี่ก็จะเป็นรองเท้าที่เดินเดินแบบ ช่วงหน้าฝนนะคะ เห็นไหมคะทุกคน นะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกางเกงนะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ตรงนี้ตอนนี้คือเขาเปิดเขาสังเกตได้นะคะ สังเกตได้ดูที่ป้ายซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง Actie นะคะ นี่ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ สวยมากเลยเดี๋ยวเราหาดูบ้างนะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะอ๋อมีเข็มขัดด้วย นี่ก็เป็นกางเกงของผู้ชายนะคะ กางเกงของผู้ชายนะคะ กางเกงยีนนะคะ เห็นไหมสวยไหม ซื้อเป็นของขวัญได้นะคะ ซื้อเป็นของฝากได้นะคะเนี่ย ของไม่ยี่ห้อนะคะ ของไม่ยี่ห้อนะคะ นี่กางเกงยีนนะคะ เดี๋ยวให้ทุกคนดูนะคะ ให้ทุกคนดูหุ่นนะคะ เนี่ย นี่ จะหล่อไม่หล่อดูข้างบนได้นะคะ ดูข้างบนได้นะคะ โอ้โห เก๋ไก๋มากเลย แมนมากเลยนะคะ นี่ให้ทุกคนดูหุ่นนะคะ ชอบมากเลยสไตล์เนี้ย กางเกงสวยมากเลยนะคะทุกคน ชอบมากเลยกางเกง เป็นคนที่ชอบซื้อนะคะ ซื้อซื้อซื้อ ทุกคนกางเกงสวยมากเลยค่ะ สวยมากกางเกงยีน ว้าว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  ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ ก็ประมาณสักตัวหนึ่งก็สองจากตัวหนึ่งก็ประมาณสัก3,000กว่านะคะ เหลือแค่2,000กว่า พันกว่า1,500 2,000ประมาณนี้นะคะ ราคาเขาบอกเรียบร้อยแล้ว ตีเป็นเงินไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่สวยมากเลย อยู่หุ่นข้างบน หุ่นข้างบนยิ่งใส่ยิ่งสวย ทุกคนเห็นไหม นะคะใส่สวยมาก เฉพาะผู้ชายที่แบบ แบบผอมแบบไม่มีหุ่นอะนึกออกไหมคะ ชอบมากเลย ชอบมาก ตัวนี้สวยมากนะ ตัวนี้สวยมากเลย สีดำ สวยมากเลย เป็นของฝากได้นะคะ ของฝากได้นะคะ ลดราคานะคะ สวยมากเลย ก็เป็นร้านที่เพิ่งเปิดใหม่นะคะ ทุกซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ สวยมากเลย ซื้อฝากใครดีเนาะ ซื้อฝากใครดีเนาะ สวยมากเลยนะคะ ชอบชอบ